เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานด้าม อันนี้ยังเปียกอยู่นะครับ ผมกำลังรับเปิดคม แต่เอาคลิปนี้มาให้ดูก่อนนะฮะ รับเปิดคมมีดเล่มนี้ผมรับเปิดคมที่เบอร์ 6,000 กริตนะครับของคิงเลย นะฮะงานด้ามไม้ปุ่มประดูคอมีดกับส้นมีดตรงนี้ คอด้ามกับส้นด้ามตรงนี้เป็นไม้พยุงแดงนะครับ เป็นงานของน้องปิงนะครับ น้องปิงเนี่ยฮะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกูโรตีชาชัก ก๋วยเตี๋ยวเรือ11ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตคลอง11นะครับ บ้านติดกันนี่แหละครับ ทำไมถึงเอามาให้ดูก่อนนะฮะ เอาให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ เส้นฮาดะก็ง่ายๆก็ดามัสกัสนั่นแหละครับ อยู่ก่อน เล่มนี้เป็นมีดของช่างมาซาโมโตะฮอนยากิเหล็กชิ้นเดียวในยุคนั้น รุ่นนี้เป็นรุ่น NOS Series New Old Stock Vintage Series นะครับ ซึ่งยุติสายการผลิตไปแล้วเมื่อ 40 ปีก่อน ในยุคนั้นไม่สามารถชี้บ่งได้ว่า มีดที่เอามาเหล็กที่เอามาตีเนี่ยเหล็กทามะฮากาเนะตัวนี้เป็นเหล็กทามะฮากาเนะที่เป็น blue steel หรือ white steel นะครับ เนี่ยฮะ เทียวนิปปอนสตีลตอกไว้ ถ้าเป็น NOS Series จะไม่มีคำว่าโซฮองเทนตรงนี้นะครับ แต่ที่ให้ดูนะฮะให้ชมถึงจะเป็นเหล็กชิ้นเดียว เห็นไหมฮะอยู่ อันนี้เป็นคราบสนิมแดงเพราะว่าผมเปียกๆอยู่เมื่อกี้ผมขัด นะครับรับยังรับไม่เสร็จนะครับเพิ่งรับแล้วก็เอามาให้ชมเฉยๆ นี่ฮะจะเห็นว่าเป็นเส้นอยู่ นี่ฮะ นะครับ เป็นรอยตีทบชั้นเหล็กนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ ตรงนี้นี่เห็นชัดเจนเลย นี่ฮะ นะฮะ ม้วนกันอยู่เลยตรงคอ ตรงคอมีดตรงนี้ รอยทบชั้นเหล็กแต่ตรงฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า นี่นะฮะ นี่ครับ มาเลย นี่ฮะ นี่คือความใส่ใจความพิถีพิถันความใส่เขาเรียกว่าใส่ความใส่ใจในการทำงาน งานทุกอย่างถ้าเราใส่ใจเนี่ยงานจะออกมาดีนะฮะ นี่นะครับถามมาหักกันเนะนะฮะ นี่ฮะเห็นชัดเจนเลย แต่ทีนี้พอผมรับจบที่เบอร์ 10,000 กริดเสร็จปุ๊บแล้ว นะฮะรับ 10,000 กริดเสร็จผมขัดนะครับผมขัดผิว เส้นตรงนี้ก็จะหายไปนะฮะ เส้นตรงนี้ก็จะหายไปแล้ว แต่นี่คือเอามาให้ดูว่าเป็นเหล็กทามะฮากาเนะมาซาโมโตะรุ่น K Series เนี่ย เป็นทามะฮากาเนะเยอะนะครับเขาจะระบุไว้เลยเป็นทามะฮากาเนะ white steel นะฮะ แต่ตัวนี้เป็นทามะฮากาเนะฮอนยากินะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็น blue หรือ white นะครับ ทรงนี้ หายากมากนะครับมีเล่มเดียว ผมขายไปแล้วนะเล่มนี้ราคา 28,888 บาทนะครับ เปลี่ยนด้ามใหม่นะฮะส่งทำฝักกับ น้องบิ๊กกาฬสินธุ์งานด้ามของ น้องปิงนะครับ น้องปิงบ้านติดกัน ส่วนงานลับมีดของช่างหัวล้านคนนี้แหละครับ <laughs> ช่างตัดผมหัวล้าน <laughs> นะฮะให้ชมกันเอาเองนะครับความสวยงาม ความมีคุณค่าของมีดบางเล่มเนี่ย คุณค่ามากกว่าราคาด้วยซ้ำนะฮะ คุณค่าของมีดเดี๋ยวพอขัดเสร็จเดี๋ยวค่อยชมอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยชมภาพจริงเสียงจริงอีกทีนึงนะฮะรอผมลับคมเก็บงานเสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนนะฮะ ของหายากครับหายากหายากมาก ผมขาย 28,888 บาทเนี่ยเล่มเนี้ย ในยุคปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะครับในยุคนั้นหรือว่ายุคนี้ปัจจุบันมีดฮอนยากิของมาซาโมโตะเริ่มต้นก็ 45,000 ขึ้นไปแล้วนะครับ 45,000 บาทแล้วรุ่นนี้นะหาอีกไม่ได้แล้ว นะฮะ สวยมากนะครับเล่มนี้สวยมากแล้วเป็นของใหม่เก่าเก็บเลยนะครับคมเดิมทุกอย่างเดิมหมด ผมเพิ่งจะเริ่มรับเปิดคมแล้วรับแบบที่บ้านนะฮะแล้วเปิดคมที่เบอร์ 6,000 กริดเลยฮอนยากิผมลงที่เบอร์สูงๆเลย โอเคนะฮะเอามาให้ชมความสวย ความงามของฮอนยากิ ความงามของด้ามส่วนภาพเต็มเสียงเต็มหนังจริงเดี๋ยวค่อย ชมอีกทีนึงนะฮะ รอผมเก็บงานเก็บอะไรเสร็จเดี๋ยวภาพถ่ายภาพสวยๆให้ชม